ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับกับวันที่เจ็ดในเดือนสิงหาคมครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านคุณเนวินชิดชอบกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดและออกมาเคลื่อนไหวแล้วแหละครับหลังทางด้านปราสาทสายฟ้าชวดแชมป์ของทางด้านไทยแลนด์ไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพแหละครับอย่างไรก็ตามครับสัปดาห์เนวินชิดชอบครับบอสใหญ่แห่งทัพปราสาทสายฟ้าก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวครับหลังพาทีมทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพ่ายต่อเดอะแรบบิทไปสามประตูต่อสองชวดคว้าแชมป์ของทางด้านไดกินและออกมายอมรับเลยครับว่าทุกอย่างเพิ่งจะเริ่มต้นขอให้พัฒนาและแก้ไขกันต่อไปเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวหลังเกมโหมโรงก่อนที่จะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในศึกของทางด้านไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับหลังจากที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับต้องชดชัยพ่ายกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปแบบน่าเสียดายสามประตูต่อสองโดยที่ขณะเดียวกันครับล่าสุดครับทางด้านคุณเนวินชิดชอบก็ได้ออกมาโพสต์หลังจบเกมผ่านเพจของทางด้านลุงเนวินถึงผลการแข่งขันในเกมดังกล่าวอีกด้วยครับโดยที่ทางด้านคุณเนวินชิดชอบครับก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดเลยครับว่าครอบครัวปราสาทสายฟ้าพ่อแม่ลูกและพี่น้องของเราสู้ไปด้วยกันเกมเพิ่งจะเริ่มต้นและรู้จักทุกสิ่งในสนามปรับปรุงแก้ไขพัฒนาก้าวไปข้างหน้าไล่ล่าความสำเร็จเติมกำลังใจกันและกันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรามีเราตลอดไปเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านโปรแกรมในศึกโลลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดแรกของสโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็จะออกไปเยือนสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซีซึ่งแมตช์นี้ครับจะเป็นศึกบิ๊กแมตช์อีสานใต้ครับในวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมณสนามของทางด้านพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับเวลาสุดเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านบิ๊กต้อมหรือวัฒนาช่างเราครับออกมายืนยันว่าขอนแก่นครับพร้อมที่จะล่าแชมป์ เอฟ เอ ครับและอาจจะเป็นม้ามืดในการคว้าตัว ACL สองพันยี่สิบสอง เลยแหละครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่พลพรรคจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับได้จัดการเปิดตัวสโมสรอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้สโลแกนบ้านของเราทีมของเราเพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสอง ไปเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อช่วงค่ำของวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาครับหรือวันเสาร์ครับรวมไปถึงไฮไลท์ของงานคือการเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่โดยมีแฟนบอลจงอางพยองเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านบิ๊กต้อมวัฒนาช่างเหล่าครับประธานสโมสรครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันว่าต้องขอบอกเลยครับว่าปีนี้เราค่อนข้างที่จะพร้อมกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากปีที่แล้วครับคือทีมน้องใหม่ทีมสุดท้ายที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นไทยลีกหนึ่งครับและเริ่มต้นช้ากว่าทุกทีมหนึ่งเดือนเพราะต้องเล่นรอบเพลย์ออฟกว่าจะได้ขึ้นมาลีกสูงสุดของเมืองไทยและการอยู่รอดบนไทยลีกหนึ่งครับถือว่าประสบความสำเร็จอยู่แล้วครับแต่นั้นยังไม่พอสำหรับเป้าหมายของเราเมื่อปีที่แล้วเพราะอย่างน้อยที่สุดครับเราควรที่จะจบอันดับเลขตัวเดียวหรือไม่เกินอันดับที่สิบซึ่งเราก็สามารถทำได้ตามเป้าหมายคือจบอันดับที่สิบนะครับและทั้งนี้ครับแต่สำหรับในปีนี้ครับเป้าหมายของเราใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอนครับเราต้องการเราต้องการครับพาพื้นที่ไปเล่นในรอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหรืออย่างน้อยที่สุดบอลถ้วยเราต้องได้แชมป์สักถ้วยโดยเฉพาะ เอฟ เอ ครับเมื่อสี่ปีที่แล้วครับถ้าบอกว่าขอนแก่นยูไนเต็ดจะขึ้นมาอยู่ในไทยลีกหนึ่งคงไม่มีใครเชื่อแต่วันนี้ครับทุกคนได้เห็นแล้วครับว่าทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดคือทีมที่ดีทีมหนึ่งในไทยลีกเราจะทำผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้เองแหละครับ และสำหรับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับก็จะมีโปรแกรมนัดเปิดสนามในศึกฟุตบอล สองพันยี่สิบสอง ครับหรือไทยลีกเตรียมที่จะยกพลบุกไปเยือนแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดในวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคมหรือเป็นคู่แรกในการเปิดไทยลีกเลยก็ว่าได้เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามากันที่ประเด็นของทีมในศึกไทยลีกสองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดแฟนบอลตราดอาจจะช็อกอยู่เหมือนกันครับเมื่อล่าสุดทางด้านโค้ชสมชายช่วยบุญชมครับหรือทางด้านน้าฉ่วยและออกมาประกาศอำลาจากกุนซือตราด เอฟซี เลยครับและหารือกับทางด้านนายกวิเชียรเลยครับพร้อมที่จะสนับสนุนโค้ชหานขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชของทีมเพื่อที่จะสู้ศึกไทยลีกสองในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง และออกมาขอบคุณผู้บริหารและแฟนบอลตราดที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในซีซั่นที่ผ่านมาอีกด้วยแหละครับโดยในขณะเดียวกันครับน้าฉ่วยครับหรือทางด้านโค้ชฉ่วยสมชายช่วยบุญชมได้เข้าหารือกับทางด้านนายกวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาของตราด เอฟซี โดยได้มีข้อสรุปเลยครับว่าทางด้านโค้ชฉ่วยได้ยื่นหนังสือเพื่อที่จะขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้สอนของทีมตราด เอฟซี อย่างเป็นทางการเลยนะครับเพราะต้องการเปิดทางให้ทีมงานอย่างทางด้านโค้ชหานหานณรงค์ผู้ช่วยผู้สอนที่ถือเป็นมือขวาของโค้ชฉ่วยมากกว่าสิบปีได้ขยับขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชเพื่อที่จะสู้ศึกไทยลีกสองในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการเลยครับในขณะเดียวกันครับล่าสุดกับทางด้านโค้ชฉ่วยก็ได้ออกมายอมรับถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เลยครับว่าส่วนตัวครับต้องการที่จะสนับสนุนให้กับโค้ชหานที่เป็นโค้ชในทีมของเราได้ก้าวขึ้นไปเป็นเฮดโค้ชเต็มตัวเขาเพิ่งที่จะเรียนจบลายเส้นมาอีกด้วยครับทางท่านนายกวิเชียรเห็นด้วยกับแนวทางนี้ผมเองก็อยากที่จะหาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองหรือถ้ามีโอกาสครับอยากที่จะทำทีมในไทยลีกที่เคยทำมาก่อนทั้งที่เคยทำกับทางด้านสมุทรสงคราม เอฟซี สุโขทัย เอฟซี ขึ้นไทยลีกและอยู่ในไทยลีกได้อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของทีมนะครับเพื่อความท้าทายใหม่ๆหรือถ้าเป็นไปได้ครับก็อยากที่จะกลับมาทำทีมในไทยลีกถ้ามีโอกาสเพราะคิดว่าจากประสบการณ์ในการทีมทำในไทยลีกมาหลายปี น่าจะใช้ประสบการณ์ทำให้ประสบความสำเร็จได้อีกครั้งอย่างแน่นอนเลยครับและโดยสุดท้ายนี้ครับทางด้านน้าฉ่วยครับหรือโค้ชฉ่วยก็ได้ออกมากล่าวถึงแฟนบอลตราด เอฟซี อีกด้วยเลยครับว่าส่วนตัวครับผมต้องขอโทษแฟนบอลตราดอีกด้วยที่ปีที่แล้วครับไม่สามารถพาทีมเลื่อนชั้นกลับมาเล่นไทยลีกในปีที่ผ่านมาและต้องขอขอบคุณแฟนบอลตราด เอฟซี ทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนและเชียร์ทีมตราด เอฟซี ในตอนที่ผมทำหน้าที่เป็นกุนซือใหญ่เป็นอย่างดีและขอเชียร์ทีมตราดต่อไปเชื่อเลยครับว่าพลังใจจากผู้เล่นคนที่สิบสองอย่างแฟนบอลตราด เอฟซี คือกำลังใจสำคัญที่นักเตะตราดจะขาดไม่ได้และขอขอบคุณนายกวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาของตราด เอฟซี ที่เข้าใจและสนับสนุนการทำงานของผมเป็นอย่างดีเสมอมาอีกด้วยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเย็นวันนี้ครับประเด็นนี้ทุกคนน่าจะรู้ผลการแข่งขันแล้วนะครับแต่ขอมายืนยันอีกครั้งครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดอุ่นเครื่องย้ำแค้นทางด้านโปลิศเทโร เอฟซีครับโดยเป็นตัวใหม่อย่างทางด้านเอริกโจวาน่ายิงประตูอีกด้วยแหละครับโดยสำหรับศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องแบบปิดที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมครับเมืองทองยูไนเต็ดลงสนามพบกับโปลิศเทโร เอฟซีทั้งสองทีมครับก็เพิ่งที่จะอุ่นเครื่องกันไปเมื่อวานที่ผ่านมาและเป็นเมืองทองยูไนเต็ดครับที่ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งโดยเกมนี้ครับก็ได้เปลี่ยนผู้เล่นมาเป็นอีกชุดเลยครับและทั้งนี้ครับผลปรากฏว่าเป็นเมืองทองครับแมตช์ที่สองครับที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์จากการยิงของทางด้านซาดอร์มิซาเยฟและทางด้านเฮริกฮัวนาและสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดครับก็จะมีคิวบุกไปเยือนราชบุรีมิตรผล เอฟซี ในเกมแรกครับส่วนทางด้านโปลิศเทโร เอฟซี จะต้องไปเจอกับทางด้านกวางโซมาไพ่หรือทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ